นะครับ เพิ่นฝันว่า รถยางในช่วงที่ว่าก่อนสิ รถสิยางแตกนี่คือ งูเลื้อยตัดหน้าครับ บัดงูเลื้อยตัดหน้าตัวบักใหญ่เพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นก็เบรกบัดนี้ เบรกซื่อๆ เบรกจึ๊กยางแตกตึ้ม ขนาดเบรกซื่อๆครับยางแตก อันนี้คือฝันรอบแรก ฝันรอบที่สอง ครั้งที่สองมือที่สองครับ ฝันมือต่อมือเลย ฝันที่สองเพิ่นว่าเพิ่นก็ขับรถเหมือนเดิมครับ ขับรถเหมือนเดิม แต่งวดนี้ ขับจอดติดไฟแดงสักอย่างเพิ่นว่า อากาศมันก็ร้อนนำว่าซั่นแดดร้อนนำ จอดอยู่ซื่อยางหลังแตกตึ้ม อันนี้คือฝันรอบสองครับนะ ฝันซ้ำนี้ครับ ฝันแต่ว่าบ่ถึงเนาะ มันก็ออกงวดก่อนพุ่นครับนี่ ถ้าเป็นเลข3ตัวเนาะมันออก594นี่ มันก็อยู่ในทะเบียนรถเลยนะครับ594หรือว่างวดนี้จะมา3ตัวท้ายนี่บ่
ขอบคุณกบนามากนะคะ ที่เล่าความฝันของแม่เบนให้ฟังนะคะ ในความฝันก็คือแม่เบนเนี่ยฝันว่าขับรถไปขับมอเตอร์ไซค์เนาะทะเบียน 9854 ขับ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 ไปปรากฏว่างูตัดหน้า พองูตัดหน้าปุ๊บเบรกอีด ยางแตกตุ่ม ยางแตกเลยนะ ขนาดแค่งูตัดหน้านะ แล้วก็เบรกเนี่ยยางแตกเลยนะอ่ะต่อไปเป็นฝันที่สองฝันที่สองก็คือขับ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 ไปไปติดไฟแดง อากาศมันร้อนเนาะ ยางหลังแตกตุ่มอันนี้นะคะ ติดไฟแดงติดไฟแดงนะคะ ความฝันก็มีแค่นั้น ทะเบียนรถคันเดียวคันเดิม 9854 ความฝันของ แม่เบนเนี่ยหมายถึงห่วยแตก หมายถึงห่วยแตกไม่ได้ว่าใครนะ มัน <laughs> เป็นสำนวนไทยมันคือห่วยแตก เพราะว่าเห็นไหมยางแตกขนาดแค่งูตัดหน้าเท่านั้นนะเบรกแค่นะยังไม่ทันได้ชนเลยนะ แค่เบรกนะยางยังแตกเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าห่วยแตกอย่างนี้เขาเรียกห่วยแตกเนาะส่วนอันเนี้ย แค่จอดไฟแดงนะ จอดติดไฟแดงเท่านั้นเอง ยางแตกแล้วเขาเรียกว่าห่วยแตกตูม มันคือภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เนาะแล้วพอเอาทะเบียนรถของแม่เบนมารวมกันนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ9บวก8 9บวก9บวก8บวก5บวก4ได้2626ก็มีความหมายอย่างนี้26ก็มีความหมายคือถ้า6เดียวเนี่ยคือซัลเฟอร์ถ้า 2เนี่ยก็คือคาร์บอนเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์นะ เฉพาะตัวของเขาเองก็คือมอเตอร์ไซค์ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เนาะ ในตัวของเขาเองอ่ะก็จะมีเลข26อยู่แล้วด้วยนะแล้วถ้าปกติเนี่ยมอเตอร์ไซค์จักรยานเนี่ย ปกติ พื้นฐานเลยนะพื้นฐานที่จะต้องแปลความฝันนะ เลขที่จะต้องมีก็คือเลข7เลข2เลข0เลข8เนี่ยอันนี้จะเป็นพื้นฐานเลยนะบางทีมาตัวเดียวบางทีมา2ตัวบางทีมาครบหมดเลยนะมันเป็นแบบนั้นนะ ก็เลยบอกว่าฝันเนี่ยมันจะเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นภาวะโลกร้อน เนี่ยภาวะโลกร้อนเลยนะไอ้เลข462 264เนี่ยดร.แต๋วถูกหวยตรงเนี้ย1 ล้านมาแล้วนะคือบางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมดร.แต๋วถูกหวยเป็นล้าน โกหกหรือเปล่าเฮ้ยฉันไม่เห็นจะต้องโกหกใครเพราะว่าไม่เห็นต้องโกหกใครแล้วก็เพราะว่าเราเป็นคนแปลความฝันไงเราก็จะมีความรู้ไงพอเรามีความรู้มันก็ เรารู้ไงว่ามันมีน้ำหนักหวยจะออกเลขอะไรไงเราก็เลยซื้อตัวนั้นเลขตัวนั้นได้ไงเราไม่ได้เป็นคนไปฟังความฝันของคนอื่นแล้วเอาเลขของคนอื่นมาใช้อะเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นไงพอเราไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น เราก็เลยมีความรู้เราก็เลยเอาเลขของเราเองไงเราก็เลยจะรู้น้ำหนักแล้วที่จะมาบอกว่าเฮ้ยทำไมดร.แต๋วถูกหวย เยอะอย่างนั้นงี้อ้าวก็ฉันรู้อะก็ฉันเป็นคนมีความรู้ไงฉันก็เลยถูกไง มันคนละไอ้นี่กันนะคนละเวอร์ชันนะถ้าใครที่เป็นคนไม่ได้แปลความฝันน่ะมันก็จะไม่ใช่อย่างเราไง ถ้าดร.แต๋วเป็นคนแปลความฝันเองไงก็จะมีความรู้ก็จะเข้าใจวิธีเล่นด้วยเราต้องเข้าใจวิธีเล่นด้วยนะ อย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าเป็นภาวะโลกร้อนภาวะโลกร้อนเพราะว่าคำขวัญของจังหวัดนครนายกเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าปราศจากมลพิษนี่ปราศจากมลพิษและมลพิษนี่ก็คือนี่ไงภาวะโลกร้อนไงก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก๊าซเรือนกระจกกระจกก็คือ7นี่เนี่ย ก๊าซเรือนกระจกอันนี้คือกะคือ9จกก็คือ7เห็นไหม279 297เพราะว่าอันนี้มันนี่ไง มันคือตรงนี้มันคือคำขวัญของจังหวัดนครนายก แล้วเมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาใกล้ๆเมื่อกี้ที่บอกนะว่า อันนี้คือ68เนี่ยนายกตู่อันนี้ถูกสับมาไง ความฝันเมื่อกี้นะความฝันที่บอกปู่ทำไง ที่แบบมีการสับประยุทธ์ก็คือที่บอกว่าอันนี้คือเลข68นะก็คือเลขนายกเลข17เนี่ยก็คือผู้ว่ากทมเขาทำไมถึงจะต้องฝันแบบนี้ก็เป็นเพราะว่านี่ไงคำขวัญของจังหวัดนครนายกไง เมืองในฝันใกล้กรุงอ่ะเมืองในฝันใกล้กรุงใกล้กรุงนะอ่ะเมืองในฝันไหมเมืองในฝันก็คือเมืองนครนายกไหมนครนายกนะมันใกล้กรุงเทพไหมล่ะมันใกล้ไหมมันใกล้กันไหมล่ะนี่อันนี้คือที่คำขวัญของจังหวัดนครนายกไงคือแต่ละคนน่ะจะฝันที่เกี่ยวกับเรื่อง คำขวัญ ของจังหวัดนครนายกจะเกี่ยวกับตราประจำจังหวัด นครนายกตราก็คือช้างช้างชูรวงข้าวอย่างนั้นนะช้างชูรวงข้าวนะเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดนครนายกหรือไม่ก็พวกผลไม้ ทุกคนก็จะฝันเกี่ยวกับอันนี้หมดเลยแล้วก็เขื่อนเขื่อนขุนด่านปราการชลโอ้ยคือแต่ละคนก็จะฝันกันแบบนั้นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าใจไงว่า พอฝันแบบนั้นปุ๊บแล้วฉันจะแปลความว่ายังไงไม่ถ้าเราจะ หวยจะออกเราต้องดูปกสลากไงปกสลากนั้นจะสอนเราจะให้เรารู้ว่า เวลาฝันน่ะ ดูจากปกสลากได้ปกสลากก็จะเป็นตัวที่บอกว่าหวยจะออกประมาณไหน สำหรับความฝันของ แม่เบนนะก็คือเลขประมาณเลขเดิมคือดร.แต๋วเป็นคนที่ศึกษาไงถ้าสมมุติว่าผิดหรือถูกเนี่ย ก็ไม่ว่านะไม่ได้ว่าตัวเองเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการผิดนะ คือหวยไม่ได้ออกตรงนี้แต่เราแปลความไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิดที่ไม่ผิดเพราะว่าบางทีหวยไปออกตรงอื่นไงไม่ใช่หวยออกตรงที่เรามาเอาเลขมาไงจริงๆเราแปลความไม่ผิดหรอกเพียงแต่ว่าหวยไปออกในตรงจุดอื่นมากกว่าเราอาจจะมองจุดที่ หวยจะออกนั้นนะเราไม่ได้มองตรงนั้นไงแต่จริงๆเราก็ต้องแปลความแบบนี้แหละ สำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ